วันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ได้นั่งเล่นเกมอยู่ในดิสเว้ยแล้วมันมีเด็กกระโปกชื่อว่าน้องบอสไปหลอกให้พี่เติมผลปีศาจถาวรนะครับหลอกกูเติมตั้งสองผลนะดูหน้ามันดิหน้าตกไหมแต่น้องบอสมีแผนการร้ายครับในการแกล้งเพื่อนมันมันบอกว่ามีบั๊กผลประตูนะพี่อุตส่าห์ไปเติมมามาดูกันว่าบั๊กน้องบอสจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันที่เว็บ Easy Farm นะครับซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บที่ถูกที่สุดเท่าที่พี่หามาละตอนนี้ต้องเติม point ก่อนวิธีการเติม point นะครับทุกคนให้เรากดมาตรงไอ้หน้าแมวนี่นะอย่างนี้แล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็เอาที่พวกเองสะดวกอ่ะพี่สะดวกอังเปานะแล้วก็จะเติมอังเปาเดี๋ยวเอาลิงก์มากันนี่ได้แล้วนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทแล้วก็กลับไปหน้าที่เรามาเมื่อกี้นะครับแต่เราจะมากดผลปีศาจนะจัดไปผลนี้ไอชื่อ user Roblox ของคุณโอเคเดี๋ยวผมขอกรอกกันนะครับนี่พี่ก็ได้ทำการกดสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับสองผลก็จะเป็นผลปีศาจแล้วก็ผลประตูนะครับก็รอแอดมินเขาเติมให้นะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานนะเองให้พี่เติมผลถาวรมาทำไมวะไอ้บอส
ผมจะพาพี่ไปอวกาศโดยการทำบัคครับโดยผล็โมจิ
เย ด ใช่เหรอ
เออ
ทำไงบ้างใช้ผลประตูกับผลอะไร
โมจิไง
อ๋อเอ็งบ่นมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
แล้วทำไงบ้างอะ
ขั้นแรกต้องเข้าไปในมิติประตูก่อน skill สุดท้าย
โอเคอ่ะฮะเข้ามาแล้วรอ cooldown หรือว่ายังไง
ใช่พี่ต้องรอ cooldown skill V ก่อน เดี๋ยวพี่ต้องกด skill พร้อมผมนะ
อ่ะใครจะนับอ่ะ
เออเดี๋ยวผมนับแล้วกัน
โอเค
พร้อมยัง
สาม
สามสองหนึ่งกด
โอ้พี่กดไม่ทันเลยบอส
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอาไปเอาไป
เอาใหม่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 
ตัดออกไอ้เหี้ยเออไอ้บอสเองรู้เปล่าพี่เติมผลถาวรมาเนี่ยพี่เติมมาจากร้านไหนเองรู้ไหม
Easy Farm ใช่ไหมพี่
เฮ้ยเป็นงานเจพี่ขายของดีมากเลยเนาะ
โอเค
<laughs> โอเคทำไงต่อนะ
อ่ะพร้อม skill V พร้อมไหม
พร้อม
โอเค เดี๋ยวกดพร้อมตามที่ผมนับนะ นับหนึ่งแล้วกดนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
สาม สอง หนึ่ง กด
เฮ้ยได้ได้ได้โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่นอกโลกไอ้บอสโอ้ลีเชียดโคตรเท่อะแล้วเองอยู่ไหนอะ
เห็นไหม ผมก็อยู่นอกโลกแต่ว่าไม่ได้ไกลขนาดนั้น
โอ้โหถ้าเราเอาไปเกียนพวกแบบไอ้ตูนเด็กไอ้ดิสเรามันจะเป็นไงวะไอ้บอส
ก็ต้องอึ้งแบบพี่ตะเกีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันทำได้ทุกผลเลยบ้างหรือว่าแค่ผลโมจิ
มันมีบั๊กอื่นที่ทำได้ แต่ว่าถ้าจะเอาบั๊กนี้ก็ได้แค่ผลโมจิ
โอเคเอาบั๊กนี้แหละจึ๊บป่ะเดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายเอ็งจะอยากแกล้งใครเอ็งเกลียดใครที่สุดในดิสไม่ได้เกลียดดิเอ็งอยากแกล้งใครที่สุด
ไอ้ตูแล้วกัน
ไอ้ตูนเหรอ
เออ
ได้ได้มันอยู่ดิสปะวะเดี๋ยวพี่ดูไปหนึ่งนะอ๋อนี่ไงมันทำอะไรอยู่เนี่ยห้องเล่นเกมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปห้องบนห้องบน go go go
โอเค โอเค โอเคโอเค
ฮัลโหลไอ้ตูนเฮ้ยแม่มัน
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
อ๋อเอ็งทำอะไรเนี่ย
อ่าฟังเพลงอะพี่
เอ็งเข้าวีพี่มาหน่อยได้ปะพอดีพี่เติมผลประตูถาวรมาอยากลอง combo
โลกไหนอะพี่
โลกสอง
โอเคอยู่พอดีเลย
เชดูดิสิบสองล้านว้าวมามาพี่มีอะไรให้เองดูเว้ย
มาแล้ว เออ
ตอนนี้พี่เติมผลประตูถาวรมาแล้วเองรู้ไหมพี่เติมมาจากร้านอะไร
ร้านอะไรพี่
Easy Farm <laughs> ไอ้เขาเติมถูกสุดแล้วนะเว้ยในตอนเนี้ยเท่าที่พี่เจออะ
เอาดีพี่
จริงแต่พี่พาวาร์ปเข้ามิติควอนตัม
อุ้ย
เองว่าแบบผลอัปเดตใหม่แล้วมันเท่ปะ
เฟี้ยวเฟี้ยวจัด
เองเองมาดูสายฟ้าตรงกลางนี่ดิ เออเดี๋ยวพี่ขอแบบนับเลขก่อนนะพอดีแบบน้องพี่พี่สอนน้องพี่อยู่อะ สามสองหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อะไรไอ้ตูนเป็นไรอะไอ้ตูนไอ้ตูน
พี่
เอา
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ตูนเองไปไหนอะไอ้ตูน เอา
อยู่ไหนอะ
ไอ้ตูนเองเคยแบบอยู่ๆแล้ววูบขึ้นไปอวกาศปะ
ไม่เคยพี่
เองไม่เคยแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่เองว้าวขึ้นไปบนฟ้า
ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นเอเลี่ยนเลยพี่
ใช่เหรอ
เออ
Are you okay ไหม
จริงแบบโอ้
ไอ้บอสฆ่าไอ้ตูนไอ้บอส
โอเคโอเค
ไอ้บอสฆ่าไอ้ตูนฆ่ามันฆ่ามัน สวยไอ้บอสทำดีบ้างอุ้ยพี่แปลงร่างให้แล้วพี่แปลงร่างให้แล้วพ่แปลงร่างให้แล้ว
โอ้ โอ้โหี เฮ้ย
อุ้ยหมื่นเจ็ดไอ้บอส ต่อไปเอาใครดี
เดี๋ยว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 
เอาไป เออใช่
พี่อ๋อ มันจะติดกลับแล้วเหรอวะ
ไม่รู้ดิ
มันอยู่ดิสเหรอ
ไม่ติดก็ต้องติดแล้วพี่
ไหนไอ้ตูนดูดิอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยดึงดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมา
แต่มัน มันบักอยู่ฝั่งตัวเอง
ดึงลงมา ฮัลโหลไอพี่เอาอยู่เปล่า
โอ้ เดี๋ยว
อยู่ครับ
ไอทำอะไรอ่ะ
หาคนขายสีฮาคิอยู่
อ๋อเนี่ยเนี่ยโลกสองมีคนขายสีฮาคิเนี่ยเพียวมาเร็วไอเพียวสี limited สีชมพู
เออเดี๋ยวไป
อูดูดิสีแรเลยนะไอตูนซื้อยังเนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อมีแล้วเหรอ ไอเพียวมาแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยเพียวเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันยืนอยู่ตรงกลางกันเนี่ยสีฮาคิสีชมพูเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยมันยืนตรงพวกพี่เลยเนี่ยฮาคิสีชมพูอ่ะ
ไหนอะ
นี่ไงเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยสายขายสีฮาคิไปกดดูเนี่ย
ตัวมันแปลกๆนะ
เออ
เอ็งเดินเข้าประตูมาดิเพียวพี่มีอะไรให้ดูอ่ะ เอ็งเห็นปะสายฟ้าตรงเนี้ยมันเอ็งว่าสวยปะ
ไหน
คือมันมีความลับเผ่า วี สี่ เว้ยถ้าเรามายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเรานับหนึ่งถึงสามอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นเผ่า V วี สิบ นะดูนะสาม สองหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไม่นะ ไอ้เคยมาสูงขนาดนี้ไหมเพียว
ไม่เคยพี่
ว้าวเอ็งรู้เปล่าอันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นอกโลก
เราเป็น อาร์ ยู โอ เค เว้ยเอ็งรู้เปล่า
พระเจ้า